เออบอยเช้าแล้วตื่นยัง
อืม เออตื่นแล้ว
เอ้ย โอ้โห วันนี้ทำไมสภาพอากาศมันแปรปรวนจังเลยเนี่ยเราจะออกไปตกปลากันได้ไหมเนี่ย
โอ้น่าจะได้แหละแค่นี้เอง
บอยว่าไงอ่ะ
ได้แหละ
โอ้โห ลมพัดตึงตึงตึงเลยนะบอยดูดิ
โอ้ยโอ้โอ้โอ้เหี้ยอ่ะสายเข้าตาอ่ะ
ตึงตึงตึง บอยเดี๋ยวบอยลมมันพัดตึงตึงเลยเนี่ยเราต้องไปตกปลาได้เดี๋ยวคืนนี้เราไม่มีอะไรกินกันถึงฝนจะตกแต่เราก็ต้องไป
เออ
ไป ไปกันดีกว่าไปกันเถอะเราต้องรีบไปตกปลานะก่อนที่พายุมันจะมา ตอนนี้
โอ้ย
ลม
น้ำติด
ฮะ
อ่ะ
เอาเรือเป็นไรอ่ะ เอาบอยเมื่อกี้เรือเป็นไรอ่ะ
อยู่ก็โดนพายุพัดแตกเลยอ่ะโห
โอ้โห ลมพัดตึงๆเลยนะนี่แหละตรงนี้แหละน่าจะได้นะคิดว่าน่าจะมีปลาเยอะอยู่เหมือนกัน มาตกกันดีกว่าฝนก็ตกด้วย จะเป็นไข้ไหมเนี่ย บอยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยบอยพายุ
อะไร อะไรอะไร
พายุบอยพายุ
ไอ้ที ที เออ
เออ ช่วยแล้วอะไรเนี่ย
เฮ้ย ช่วยด้วย
บอยเรือมันขยับไม่ได้อ่ะบอย
ที
บอย บอยเรือขยับไม่ได้อ้า โอ้ยเรือแตกแล้วบอยไม่บอย
เออไอ้ที ไม่
บอยโอ้โอ้ยเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยบอยตื่นบอยบอยตื่นตื่นตื่นยัง
เออเออมีอะไร
เราอยู่ที่ไหนเนี่ยบอยจำได้ไหมเนี่ยว่าเรามาที่นี่ได้ยังไงอะ
รู้สึกว่าเราจะโดนพายุพัดมาแล้วที
อ๋อตอนที่เรากำลังตกปลาแล้วเรือเราเข้าไปหาพายุแล้วเรือเราแตกไง
ใช่เลย
เรากำลังหาปลากันอยู่แล้วเรามาที่นี่ได้ไงเนี่ยตอนนั้นมีคนอยู่ด้วยนะลองไปหาเขาดูไหมฮัลโหล
โอ้โหพูดมาถึงแล้วสินะ
ถึงถึงอะไรล่ะครับ
แต่ที่น่าจะได้กลับเข้ามาหาฉันอย่างนั้น ถึงที่เกาะได้ยังไงล่ะ
แล้วทำไมคุณพาพวกเรามาที่เกาะนี้เนี่ย
ก็เพราะฉันมีภารกิจใหม่พวกนายทำยังไงล่ะถ้าพวกนายทำภารกิจของฉันสำเร็จฉันก็จะให้นายกลับบ้านได้
แล้วเราต้องทำอะไรบ้างล่ะครับ
ตายซะอี ขั้นแรกก็ไปหาดินไม้ฉันแล้วก็เอาไม้ฉันเพื่อที่นายจะได้สมุด เพื่อที่นายจะได้รับสมุด quest
ดินแบบนี้นะครับดินไม่มีหญ้า โอเคอะ ทำไมขุดช้าจังเลยเนี่ยเรารู้สึกเหนื่อยจังเลยอะบอย
ได้แล้ว
ตอนนี้อ่อนแรงมากเลย
ได้แล้วนี่ไง
<laughs> หิวน้ำ ไหน ไหนขอดูภารกิจหน่อยโห ภารกิจมีตั้งยี่สิบสองภารกิจนะบอยสร้างบ้านทำไฟทำถ่านครับกดแก้วทำฟาร์มข้าวสาลีสร้างเรือทำฟาร์มแตงโมทำฟาร์มฝรั่งโอ้โหมันเยอะมากเลยเนี่ยบอยอ้าวบอยแล้วเขาหายไปไหนแล้วอ่ะอย่าบอกนะว่าเราต้องทำภารกิจพวกนี้จริงๆอ่ะ
โอ้ ตอนนี้ เขาต้องทำเลยถ้าไม่ทำแล้วเราจะกลับบ้านกันยังไงล่ะ
โอเคภารกิจแรกเราต้องสร้างบ้านก่อนบอยไปเราไปตัดไม้กันดีกว่าแต่ว่าตอนนี้รู้สึกเหนื่อยมากเลยตัดไม้ช้ามากเลยอะเราจะต้องกินน้ำนะ
กินไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกินน้ำครับเตาเผาเอาขวดน้ำมากิน <laughs> โอเคบอยบอยตรงนี้ตัดไม้นะบอยเฮ้ยหิวน้ำมากเลยอะตัดไม้ช้ามากเลยอะโอเคได้โต๊ะคราฟแล้วขอขอไม้หน่อยบอยก็ตัดต่อเลยเดี๋ยวทำให้ แล้วก็อย่างนี้นะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วได้ขุดแล้วบอย แล้วก็คราฟพั่วเรียบร้อย ไปเราขุดหินกันดีกว่าขุดหินยังขุดช้าเลยเนี่ย
คาบอะไรกู
อ่าเดี๋ยวบอยมานี่ก็ได้โอเคบอยก็ขุดทรายไปนะเพราะว่าเราต้องใช้ทรายไปทำกระจกนะเพื่อที่เราจะไปคราฟขวดน้ำมันเองโอเคบอยมาครบแล้วมามามา แล้วก็คราฟเตาเผานะครับโอเคได้เตาเผาแล้วต่อไปบอยมาบอยใส่ทรายแล้วก็ไม้เลยเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้เราจะเผาแล้ว
ฮะ
นะครับเราจะได้หิวเราจะได้กินน้ำสักที เพราะว่าตอนนี้เราหิวน้ำมากๆโอเคบอยได้กระจกสามมาแล้ว
แต่แล้วอันเดียว
โอเค
สวย
อ่ะขวดน้ำไปแบ่งกันแบ่งกันเย้ได้กินน้ำแล้วนะครับโอเคเราก็ตักน้ำมากินเลยนะผม จุบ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 อ่าสดชื่นสดชื่น
ไม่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 มันต้องอย่างนี้ไหมดูนะ
อ่าหายเหนื่อยแล้วยังไง
ดูนะ ดูนะดูนะทีดูนะ อืม อร่อย
<laughs> ตอนนี้นะครับเราก็สามารถขุดได้เร็วขึ้นแล้วโอเคมา
โอ้เรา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 ล่ะ
ขุดต่อ เหมือนเราบอยเราจะสร้างบ้านทันไหมเนี่ยครับขวานไม้ก่อนนะเพื่อที่เราจะได้ตัดไม้เร็วๆนั่นเอง
ใช่หรอ
โอเคใช่
แล้วจะเอาขนแกะจากไหนอ่ะ
ขนแกะมันมีเกาะอื่นอยู่อะข้างๆมีเกาะอื่นอยู่ก็ต้องลองไปดู
โอ้ยค่อยไปแล้วกัน วันนี้สร้างบ้านให้เสร็จก่อน
โอเคเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวผมไปตักน้ำก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะหิวคือพยายามอย่าวิ่งมากนะเพราะว่าหามันมีค่อนข้างที่จะน้อยแต่ว่าเป็นอะไรไม่รู้ชอบกดวิ่งตลอดเลยเดี๋ยวไปขุดหินก่อน ตอนนี้หินไม่พออันนี้เราคงทำได้แค่บ้านแล้วก็
โอ้
ท็อตนะครับแล้วก็ถ่านซึ่งเราจะไปหาโทเราจะไปหาโคจากไหนเนี่ย
ก็ทำโคไม้ดิ
อ๋อเออใช่เขาให้เราทำถ่านก็โคไม้ไงเฮ้ยทำไมบอยฉลาดจังเลยเนี่ย
แน่นอนถ้ากูใกล้หลับแล้วทุกอย่างมันจะ easy มาก
นี่ลืมคิดเลยเนี่ยโอเคผมบอยอย่าเพิ่งฆ่าไก่นะเราเก็บไก่ไว้แบบเลี้ยงก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวอาหารไม่มี
กูจะฆ่ามัน จะฆ่ามัน
อาหารไม่มีเดี๋ยวซวยเอานะ
ช่างมัน
โอเคมา เราได้ขวานไม้แล้วนะครับไอ้ขวานหินแล้วแล้วก็คราฟกล่อง เรียบร้อยมาเก็บของโอเคเดี๋ยวจังหวะนี้นะผมก็จะตัดไม้สร้างบ้านแล้วนะเดี๋ยวไม่ทันเอาเพราะว่าตอนนี้มืดแล้วโอเคมาครับเรามาเริ่มทำภารกิจแรกกันเลยดีกว่าภารกิจแรกนะครับเพราะให้เราเผาถ่านนั่นเองแล้วก็จะเผาถ่านนะครับนี่แหละ
เผาฐานพำถาเผาฐาน
เผาถ่านเผาไม้เป็นถ่านไง
เออ
โอเค เราจะทำบ้านใต้ดินก่อนเหรอแต่ว่าเราอยากทำบ้านไปเลยอะเราทำบ้านเล็กๆก็พอไม่ต้องใหญ่มากนะครับ ตอนนี้บอยมีไม้เท่าไหร่แล้วอะ
สิบห้า
โอเคเดี๋ยววันนี้นะครับทำให้เสร็จสักสี่ถึงสามภารกิจก็น่าจะโอเคแล้วนะ
ข้าวขวดแก้วแล้วเสร็จหนึ่งทำฐานก็
ขวดแก้วเขาไม่ได้ให้เราคราฟนะมีมีทำภารกิจขวดแก้วด้วยเหรอ
เนี่ยข้าวขวดแก้ว
อ๋อเออใช่เราคราฟแล้วเพราะว่าเราไปกินน้ำไงเราหิวน้ำมาก
ก็เสร็จหนึ่งแล้วเหลืออีกสาม
ถ้าเราเหนื่อยคือเราต้องไปกินน้ำอ่ะหวังว่าพายุจะไม่มานะคือถ้าพายุนี่มานี่คือเป็นเหมือนตอนแรกเลยนะพัดเราไปไกลๆเลย
ใช่มันเป็นพายุที่สาหัสมากๆ
ใช่โอเคเราได้โคแล้วบอยมาบอยได้ท็อตแล้วโอเค
เคยเสร็จคลิกแล้ว
โอเคบอยเรามาสร้างบ้านกันดีกว่ามา เดี๋ยวบ้านนะครับเราจะแบบเอาเล็กๆก็พอมาเอ่อหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า ปึ๊บตรงนี้ก็จะเป็นประตูสองบานละกัน
เรื่องสร้างบ้านให้ทีนะผมต้องฝากของฝากไว้ที่ผมนะ
โอเคบอยก็ระหว่างนี้บอยก็ตัดไม้ไปเลยเดี๋ยวสร้างบ้านให้ หนึ่งสองสามสี่วางตรงนี้ไม่รู้ทำถูกหรือเปล่า <laughs> บ้านเล็กจริงๆก็เนี่ยเดี๋ยวค่อยขยายตอนไหนก็ได้นะครับคืนนี้เราแบบให้รอดก่อนละกันสำหรับคืนแรก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเค ตอยมีไม้เท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้มีอยู่ยี่สิบเจ็ด
ขอไม้หน่อยพั่วพั่วผมอยู่ไหนเนี่ยบอยมีพั่วไหม
พวก
ดรอปพั่วให้หน่อยพั่วไม้พังแล้วเหรอ
นี่นี่นี่
อ่าโอเคโอเคเรียบร้อยฮะแล้วก็วางไม้ไปเลยนะครับผมบ้านเล็กจริงๆอ่ะคือแบบเอาพออยู่ไปก่อนแต่ว่าผมว่าเราต้องขยายอีกสักหนึ่งบล็อกนะมันเล็กเกินไปผมว่า
นายไม่สับนายสำออยอยู่ในบ้านเล็กๆไม่ได้เหรอวะ
ถ้า sapling มันหล่นมาบอยก็อย่าลืมเก็บแล้วปลูกไว้นะเนี่ยหล่นเต็มเลยเดี๋ยวเราค่อยเก็บเดี๋ยวเราขอทำบ้านก่อนนะครับ จะตายแล้วหิวปึ๊บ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  โอเคเป็นไงบ้านเราเล็กไหมบอกแล้วเล็กจริง
เล็กจริงๆ
ๆอ่าประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวอ่ะวางอย่างนี้นะครับ เรื่องสร้างบ้านนี่ขอให้บอกผมบอกเลยบอยไม่เคยสร้างบ้านเลยนะแต่เล่น Minecraft มาใช่ไหม
ถ้าสร้างมันจะสวยเกินไปดิ
<laughs> เหรออ่าปีหลังคาปีหลังคา รู้งานรู้งาน เรียบร้อยครับผมบ้านเรา โคตรสวยงาม
น่าเราผมโบสร้าง
มั่วแล้ว ปึ๊บปึ๊บ โอ้โอ้วางมั่วแล้วโอ้
นายลนอะไรอ่ะ
ไม่ได้ลนตาลาย <laughs> ภาพมันเบลอเดี๋ยวไปครับประตูบ้านก่อนนะอ่ะเดี๋ยวเราย้ายของเข้าบ้านเลยกัน ปึ๊บเรียบร้อยมาเอากล่องเข้าบ้าน ของเต็มโอเคได้อยู่ โอ้โหนี่ขุดเป็นรูเลย เดี๋ยวเราปลูกต้นไม้แถวนี้ด้วยครับอุ้ยแอปเปิล drop เต็มเลย มามาแอปเปิล เรียบร้อย ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปลูกอันนี้นะครับแล้วก็แอปเปิลเรากินเลยไหม เรายังไม่กินดีกว่าเก็บไว้ก่อนนะครับโอเคเราวางนะฮะปึ๊บเรียบร้อย โอเคบ้านเราบ้านเรายังไม่มีกระจกเลยอะเดี๋ยวเราทำเป็นรั้วก่อนแล้วกันรั้วก็ใช้ไม้ไม่น่าจะเยอะมากนี่เรียบร้อยได้รั้วมาแล้ว มันจะพอไหมเนี่ยสามสิบอันกระจกบ้านเราโคตรหรู
ชอบ
ปึ๊บปึ๊บ
ข้อควาย
มันก็เหมือนอยู่นะ
มันก็คือข้อควาย
เรียบร้อยผมต่อไปก็วางประตู ประตู ลบเรียบร้อยครับผม
เย้ เสร็จแล้ว
เย่แล้วก็ไฟหน่อยปักไฟ วันนี้เราเสร็จไปสองภารกิจหรือเปล่าเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรามาดูภารกิจกันนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราทำอีกอันนึงละกันนะครับทำฟาร์มข้าวบอยข้าวสาลีอ่ะเนี่ยมีอยู่พอดีเลย
ยู สอง
เดี๋ยวครับจอบแป๊บหนึ่ง บอยมีเมล็ดสาลีไหม
เอ้ยไม่มีไม่มีเลยทีกูมีแค่อันเดียวเองอะ
เหรอไหนดอกมาดอกมา
เออ เนี่ย
เนี่ยฉันรู้สึกอะไรเนี่ยหายหนาวเหรอตอนนี้รู้สึกร้อนแทนฮอตฮอต
I'm so hot very hot very hot ได้อีกอันหนึ่งละ
เดี๋ยวเราโอ้ยบอยช่วยขุดดินหน่อยไม่ได้เอาพวกมาเอาไปวางตรงริมน้ำอ่ะ
นายชอบทำอะไรเกาะดูดีนายเกาะไม่สวยเลยอะ
เออเกาะพังปังปีหน้าเลยเนี่ยเดี๋ยวเราไป มา วางครับผมดินฉันรู้สึกอะไรหลายรู้สึกจังเลยเนี่ย
ฉันรู้สึก
มา เปิบเปิบเปิบ เรียบร้อยครับผมฟาร์มข้าวเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับฟาร์มข้าวโคตรกากโอเคครับผมไงสำหรับคลิปวันนี้นะก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์และกดไลค์ให้เราสองคนนี้ครับผมมาดูซิว่าคลิปหน้าเนี่ยเราจะทำภารกิจแล้วเราจะสามารถออกไปจากเกาะได้หรือเปล่านะก็รอติดตามดูนะครับผมไม่รู้ว่าจะเล่นจบหรือเปล่านะ
เออ
<laughs> โอเคบอยบ๊ายบายหน่อย
บายบายครับผมขอตัวไปนอนก่อนลาก่อนบ๊ายบายคุณ